สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้จะดีจะมาสาธิตวิธีการทำขนมเค้กค่ะ วันนี้เป็นเค้ก butter ค่ะ เค้ก butter เนี่ยก็คือเป็นเค้กที่ นิยมที่สุดเป็น basic ที่สุดด้วยวันนี้คือเราจะใช้แค่ตะกร้อค่ะ ไม่ต้องใช้เครื่องตีเลย แล้วก็สามารถเอามาทำเป็นเค้กวันเกิดก็ได้ หรือทำทานเล่นเป็นเนื้อเค้กก็ได้ค่ะ ส่วนผสมแล้วก็อัตราส่วนอะไรพวกนี้ง่ายมากเลย เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันค่ะว่าบัตเตอร์เค้กของเราวันนี้จะมีอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะเรามาดูส่วนผสมกันเลย ส่วนผสมเราเริ่มกันที่ตัวแรกค่ะ แป้งเราใช้แป้งเค้กค่ะ มีน้ำตาลไอซิ่งค่ะ อันนี้เป็นเนยที่อุณหภูมิห้องนะคะ มันจะละลายละลายแล้ว แล้วก็มีไข่ที่อุณหภูมิห้องเหมือนกันค่ะ จับแล้วก็ไม่เย็นค่ะ ไม่มีไอไอเกาะแล้ว แล้วก็ผงฟูสองตัวสุดท้ายค่ะ เป็นกลิ่นวานิลาจะดีใช้สองอย่างเลยค่ะ เป็นกลิ่นวานิลา butter ค่ะ กับมีเป็นกลิ่นวานิลาธรรมดา ถ้าใครชอบเป็นกลิ่นชนิดเดียวเลยจะเป็นกลิ่นวานิลา butter อย่างเดียวเลยก็ได้ ปรับได้ค่ะ แต่ว่าให้ในปริมาณที่จะดีบอกไว้ละกันค่ะสำหรับอัตราส่วนของทั้งหมดนี้ค่ะเค้ก butter ของเราเข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ค่ะ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ แล้วก็เราจะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะของการทำบัตเตอร์เค้กค่ะ เราก็จะมีแป้งค่ะ ใช้แป้งเค้กเป็นของแห้งค่ะมาร่อนรวมกัน เป็นแป้งเค้กกับผงฟูค่ะ ลงที่ร่อนเลย อันนี้สำหรับคนที่แบบว่าเริ่มทำเค้กใหม่ๆนะ ตัวนี้ เป็นตัวที่ง่ายไม่มีขั้นตอนอะไรที่ยุ่งยากเลยค่ะ แล้วก็ ผงฟู ใส่เข้ามาแล้วก็ร่อน ทำไมเราต้องร่อนแป้ง เพราะว่าแป้งเนี่ยค่ะ ให้เห็นให้ดูตรงนี้ แป้งเขาจะเนื้อหนัก ถ้าเอามาทำเค้กเนี่ยค่ะ เค้กมันจะไม่เบา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะร่อนเขา แล้วมันอีกอย่างนึงก็คือเผื่อมันจะมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในนั้น อาจจะมีแมลงหรือเปล่า มีเศษขี้ผงหรือเปล่า เราก็เลยต้องร่อน เนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่ร่อนเราจะเห็นข้างล่าง เห็นป่ะน้ำตาลไอโน แป้งเค้ก มันจะเป็นเม็ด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  นั่นแหละทำให้เค้กเราไม่ค่อยดี ร่อนเรียบร้อยแล้ว ขอล้างมือแล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากล้างมือล้างไม้เรียบร้อยแล้ว เราก็มาเริ่มต้นทำเค้ก บัตเตอร์เค้กด้วยการใช้แค่ที่ตีอันนี้หรือว่าถ้าที่บ้านมีเครื่องตีเครื่องมิกเซอร์ที่มันตึดๆๆๆนั่นนะคะ ก็ใช้อันนั้นได้ ถ้าไม่มีเราใช้แค่นี้ก็เพียงพอแล้ววันนี้ เราก็จะใส่เนยทั้งหมดเลยลงมา ขั้นตอนแรก ใส่เนย เนยให้ดูค่ะว่าเป็นเนยละลายจริงๆนะคะ ไม่ใช่เนยละลายสิ เนยที่อุณหภูมิห้อง เนยละลายเดี๋ยวจะเป็นน้ำมันเกินไป เราจะ ผสมเขาได้ง่ายกว่า แล้วก็ดีกว่าด้วย อืม แล้วก็มันเป็นแค่เนย มันละลายเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เลยแค่คนๆก็พอ เรียบร้อยแล้วคนให้เขาไม่มีเป็นก้อนๆแม้แต่สักนิดเดียวเลย อย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้ได้แล้ว เราก็จะมาใส่ส่วนผสมต่อไปกันเลย เป็นน้ำตาลไอซิ่งค่ะ เค้กถ้าเป็นเบสิกทั่วไปเนี่ยจะเป็นเนย ตามด้วยน้ำตาล ตามด้วยไข่ แล้วก็แป้งจะเป็นอย่างนี้ค่อนข้างเสมอเลยค่ะ ยกเว้นถ้าแบบทำอะไรที่แปลกกว่าปกตินิดนึง อันนี้ทำแค่ส่วนนิดเดียว อันนี้ได้แค่ประมาณ หนึ่งปอนด์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใส่ลงไปพร้อมกันทีเดียวได้เลย แล้วก็คนให้เขาเข้ากัน เราแค่ขาวขึ้นมานิดเดียวเลย ขาวขึ้นจริงๆด้วย แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ไข่ ไข่เนี่ยเราต้องเช็คก่อนนะ จะใช้มือจิ้มเข้าไปก็ได้ หรือจะยังไงก็ได้ให้รู้ว่าเขาเป็นอุณหภูมิที่เทียบเท่ากับทุกตัว เนยแป้งทุกอย่างให้เป็นอุณหภูมิเท่ากัน แล้วเขาจะทำได้โดยแค่ตัวนี้ธรรมดาก็ทำได้แล้ว ถ้าเรามีสามฟองเราค่อยๆใส่จะสองทีก็ได้ จะสามทีก็ได้ เพราะว่ามันจะแยกชั้นกันแล้วเดี๋ยวจะตีได้ยาก มันง่ายมากจริงๆนะทำขนมถ้ามีทริคนิดเดียวที่แบบเราเข้าใจเขาอะเราจะทำได้ว่าทำไมเขาถึงแยกชั้น ทำไมเขาถึงแข็ง ทำไมเขาไม่ฟู เนี่ยค่ะ เข้ากันแล้ว แล้วก็กลิ่นค่ะ จะดีใช้สองกลิ่นเลยวันนี้ เป็นเค้ก butter กลิ่น อันนี้เป็น วานิลา butter นี่ขออย่างนี้เลยได้ไหม วานิลา butter มันครีมเหนียวอะออกยาก โอเค แล้วก็อันนี้กลิ่นวานิลาธรรมดา ถ้าใครอยากเก๋ๆใส่เป็น วานิลาฝักก็ได้นะ กลิ่นเขาจะเก๋แล้วเขาจะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดอ่ะ หอมมาก แต่ว่าถ้าทำเหมือนกันเนี้ยเลยในสูตรที่แบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละเริ่มยากนิดนึงจะดีเคยใช้สูตรนี้ห้าปอนด์มันมันใหญ่คนยากโอเคก็แค่คนให้เขาเข้ากันแค่นี้ก็จะเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเขาจะดีขอคนให้เขาเข้ากันล้างไม้ล้างมือแล้วเดี๋ยวมาดูเนื้อกันค่ะว่าคนเข้ากันสุดท้ายเนื้อจะเป็นยังไง ค่ะอันนี้หลังจากที่คนเมื่อกี้ที่แป๊บเดียวเลยอ่ะมันก็เข้ากันเนื้อเนียนขนาดนี้เลยค่ะขั้นตอนต่อไปของเราก็คือเราจะเอาเขาใส่พิมพ์ค่ะวันนี้จะดีใช้เป็นพิมพ์หน้าตาหลุมๆแบบนี้ค่ะแต่ว่ามันมีอยู่ที่บ้านนะคะอย่าเอาเขามาออกนิดนึงก็เลยใช้ถ้าใครเป็นพิมพ์หนึ่งปอนด์ก็ได้ใช้พิมพ์หนึ่งปอนด์ก็ได้พิมพ์ขนมปังปอนด์ก็ได้ที่เป็นสี่เหลี่ยมก็ได้พิมพ์กลมได้ทุกอย่างเลยจะดีใช้เป็นพิมพ์เล็กอย่างเงี้ยมันจะได้เป็นชิ้นเล็กๆบัตเตอร์เค้กน่ารักน่ารักหลายชิ้นหรือว่าจะใส่เป็นคัพเป็นถ้วยคัพเค้กนั่นก็ได้อีก ตัวนี้มันทำอะไรได้เยอะมากเลยอ่ะเป็นเหมือน basic ของตัวเค้กแรกๆดังนั้นเราก็เลย เอามาทำกันวันนี้ วันนี้ค่ะจะดีใส่เป็นพิมพ์หลุมๆพวกนี้เพราะฉะนั้นต้องพึ่งพาเจ้าตัว piping bag หัวบีบอันนี้นิดนึง เนี่ยค่ะโอเคก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆถ้ามีเป็นถ้วยคัพเค้กใส่คัพเค้กมีอะไรตามนั้นเลยรสชาติอร่อยเหมือนกันแค่หน้าตาไม่เหมือนกันแล้วแต่ว่าใครจะเนาะสไตล์ไหนแล้วเดี๋ยวจะดีจะทำไปให้ทั่วหมดนี่เลยหลังจากนี้เสร็จปุ๊บเราจะไปเข้าเตาอบกันที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าองศาค่ะแล้วก็ไฟล่างไฟบนตัวนี้ค่ะมันเป็นพิมพ์เล็กเพราะฉะนั้นจะดีใช้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะลองเช็คตั้งแต่ ยี่สิบ นาทีดูก่อนว่าเขาโอเคไหมลองไม้เสียบดูก็ได้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ถ้าเป็นพิมพ์ปอนใหญ่เลยอะค่ะต้องขึ้นไปถึง สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีเลยมันจะบวกลบนิดนึงเพราะว่า ความร้อนของไฟมันจะวิ่งเข้าไปกว่าจะถึงข้างในเค้กใช่ไหมอันนี้ชิ้นเขาเล็กเพราะฉะนั้นก็ลองดูอะค่ะว่าพิมพ์ใครใช้หน้าตาแบบไหนก็จะบวกลบเอาเข้าไปละกันจะดีอันนี้ก็เลย ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้จะเข้าเตาอบแล้วแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันตอนอบเสร็จค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ครบจะดีใช้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นาทีอะค่ะไม่ถึง ยี่สิบห้า เพราะสีตอนนี้ชอบแล้วประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ร้อนมาก เนี่ยค่ะที่บอกไปเขาจะฟูขึ้นมาจากเมื่อกี้ใส่ใกล้ๆเต็ม จะฟูขึ้นมาประมาณ นั่นแหละหนึ่งใน ถ้ามีสามส่วนฟูขึ้นมาหนึ่งส่วน งั้นกว่าเลขก็ไม่ค่อยจะเก่งรู้กันหมดแล้ว เราก็จะมาทำวิธีการแกะเลย ดูว่าเราแกะยังไงขอเลื่อนอันนี้ลงข้างล่างก่อน จะได้วางเจ้าตัวขนมร้อนสุดๆของเราวันนี้ เราจะแกะตอนที่เขายังร้อนๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นความระวัง การระวัง ระวังละกัน <laughs> เรียกว่าอะไรอะ เราต้องระวังเขาอะ มันร้อนอะ เขาก็ไม่ค่อยติดพิมพ์อะค่ะ เพราะว่าเราได้พ่นสเปรย์ oil ลงไปละ นี่ ให้ดูว่า <laughs> ให้ดูว่าเขาน่ารักมาก พิมพ์เรามันมีรูๆไง ถ้าพิมพ์ไม่มีรูก็ไม่เป็นไร ก็เป็นคัพเค้กอะไร เป็นเค้กปอนด์เป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่จะให้ดูว่า เขาเขาร้อน เขาน่ารักมากอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะแกะแล้วก็วางทิ้งเอาไว้ประมาณสัก สิบนาทีให้เขาเย็นแล้วเดี๋ยวค่อยมาแต่งหน้ากัน แต่ว่าช่วงระหว่างเนี้ยต้อง ให้ดูว่าควันเขาออกเนี่ย เจ๋งมาก เวลาประมาณนี้ค่ะกำลัง สะใจ <laughs> ร้อนเหลือเกิน โอเค ขอแกะไปเรื่อยๆก่อนแล้วเราจะมาพักกัน สิบ นาที หลังจากนั้นเราจะมาดูวิธีการแต่งหน้าน่ารักน่ารักในบัตเตอร์เค้กค่ะ ค่ะหลังจากที่จะดีทิ้งนี่ค่ะ ให้ดูว่าเราสามารถจับได้แล้วประมาณ สิบ นาทีค่ะ ก็พอแล้ว แล้วก็ตอนที่ทิ้งเขาไว้เนี่ยค่ะ ถ้าถ้าเรารู้สึกว่าเราต้องทิ้งเกิน สิบ นาทีทำอะไรสักอย่างเนี่ย หาอะไรครอบไว้นะคะ ไม่งั้นโดนอากาศแล้วเดี๋ยวเนื้อเค้กเขาจะแข็ง แล้วก็เรามาถึงขั้นตอนการแต่งจานกัน จะดีใช้เป็นจานสีขาวธรรมดาค่ะ ทั่วไปเลย แล้วก็ ลงไปเลย สี่ชิ้นพอวันนี้เป็นสีเสิร์ฟสำหรับคนทานคนละชิ้นเก๋ๆ แล้วก็เป็นวิปปิ้งครีมหรือว่าถ้าใครชอบเป็นครีมท็อปปิ้งไอซิ่งครีมบัตเตอร์ครีมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ครีมตัวไหนก็ได้แต่วันนี้จะดีอยากได้เป็นเบาๆ เพราะว่าเนื้อเค้กเป็นเนื้อเค้ก butter ค่อนข้างหนักนิดนึง เดี๋ยวเขาจะทานแล้วจะหนัก ก็มีช่องด้วยชอบใส่ครีมเข้าไปข้างใน ถ้าเป็นเอ่อ คัพเค้กเนี้ยค่ะ ก็ด้านบนได้เลย หรือว่าถ้าเป็นเนื้อบัตเตอร์เค้กที่เป็นปอนๆเนี้ยค่ะ ก็แต่งข้างบนก็ได้ หรือว่าจะทานเป็นอย่างนั้นก็ได้เลย แล้วก็เนื่องด้วยเขาเป็น จะค่อนข้างหวานๆนิดนึง เพราะเราไม่มีผลไม้ไม่มีอะไรเขาเลย จะดีใช้เป็นสตรอเบอรี่ค่ะ ชอบอะเขาจะมีความเปรี้ยวๆแล้วก็หอมๆเอกลักษณ์ของเขา ชิ้นค่อนข้างโต โตมากเลยแหละ สตรอเบอรี่ยักษ์ หิวแล้วอ่ะ อยากชิมอ่ะ นั่นแหละ โอเค แล้วก็ก่อนที่จะเสิร์ฟค่ะ ที่มันจะเป็นท็อปปิ้งไอซิ่งขาวๆ เราใช้เป็นโรยไอซิ่ง ก่อนที่จะเสิร์ฟแค่คือเสิร์ฟปุ๊บโรยเลยนะ อย่าทิ้งเอาไว้ห้านาทีสิบนาที ไอซิ่งเขาจะละลายหายไปเดี๋ยว หมุนมุมให้ดูว่าเขาน่ารักมาก แล้วก็หรือว่าถ้าใครอยากเป็น เดี๋ยวจะโชว์นี่ดีกว่า สตรอเบอรี่ใช้แบบฝานตัดก็ได้เหมือนกัน จะดีมีที่ตัดสตรอเบอรี่ ลืมเอาจุกข้างบนออก ถ้าใครชอบเป็นแบบตัดตัดก็ได้ค่ะ แต่ว่าตัดตัดเนี่ยมันจะมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าตัดปุ๊บมันต้องเสิร์ฟเสิร์ฟทันทีเลย ไม่งั้นสตรอเบอรี่เนี่ยเขาจะมีน้ำเยิ้มๆไหลออกมาแล้วมันก็จะดำด้วย แต่ถ้าอย่างเงี้ยจะทิ้งได้อีกแป๊บหนึ่งมันจะยังโอเคอยู่ ก็เหมือนมีดตัดเนี่ยแหละ แต่พอดี <laughs> มีที่ตัดชอบมันน่ารัก อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วางข้างบน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่ามันจะค่อนข้างที่มันมันมีน้ำเนอะนึกออกปะมันจะมีน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำทำให้ดูว่าอย่างนี้ก็สวยเหมือนกัน โอเค แล้วก็เป็นโรยไอซิ่ง บัตเตอร์เค้กของเราก็เสร็จแล้ว ใส่ไปที่จานด้วยน่ารักดีอะ เหมือนในแบบการ์ตูนญี่ปุ่น นิดหน่อย นิดหน่อย โอเค เรียบร้อยแล้ว แล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เป็น Butter Cookie สไตล์ของจาดีค่ะ ผลไม้ตัวอื่นก็ได้ค่ะ ถ้าใครชอบตัวนี้นะคะ เข้าไปติดตามชมได้ที่ FoodTravel ของเราค่ะ อัตราส่วนติดตามชมในนั้นได้เลย สำหรับวันนี้คงจะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีค่ะ น่ารักมาก บ๊ายบายค่ะ